เฉลยแล้ว แอรินเคลียร์ดราม่าหลังโพสต์ไอจีเบื่อเหนื่อยมาก ไม่ไหวแล้วโว้ย หลังจากที่ก่อนหน้านี้ทำเอาหลายคนงงเป็นไก่ตาแตกและส่งกำลังใจให้รัวๆ เมื่อจู่ๆนักแสดงสาวสุดเซ็กซี่อย่างแอรินยุกตะทัตก็โพสต์อินสตาแกรมว่า เบื่อ เหนื่อยมาก ไม่ไหวแล้วโว้ยทำเอาเกิดกระแสดราม่าว่าเกิดอะไรขึ้น ถึงทำเอาสาวแอรินปี๊ดแตกลงกลางไอจีส่วนตัวได้ขนาดนี้ หรือมีเรื่องอะไรกระทบกระเทือนจิตใจ จนเพื่อนๆดาราแห่เข้ามาส่งกำลังใจกันอย่างล้นหลาม แต่ล่าสุดสาวแอรินก็ไม่ปล่อยให้เหล่าบรรดาขาเมาส์ต้องสงสัยหรือต้องคาใจกันอีกต่อไป เมื่อเจ้าตัวได้ออกมาเฉลยแล้วค่ะว่า ที่โพสต์ไปแบบนั้นไม่ได้มีดราม่าใดๆ เพียงแค่เป็นการเปิดตัวโฆษณาชุดใหม่ของ Get Fin ที่สาวแอรินร่วมเล่นเป็นนักแสดงนำเท่านั้นเอง งานนี้เหล่าบรรดาขาเมาท์ทั้งหลายไม่ต้องทำงานหนัก เพราะสาวแอรินแค่โปรโมทผลงานของตัวเองเท่านั้น ส่วนเรื่องความรักกับไฮโซเบน เบญจะเบญจรงคกุล ก็ยังแฮปปี้ดีไม่มีปัญหา วงใน confirm ค่ะ จบนะ แยกย้าย